ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ
ปุ๊ละเผือก
อยู่ในห้องเป็นชั่วโมงแล้วครับเรียกก็ไม่ตอบชวนเล่นเกมก็ไม่เล่นเรียกกินส้มตำก็ไม่มาไม่มีสัญญาณตอบรับเลยครับแต่แต่ผลสุดท้าย
ทำไม
ผมเนี่ยโดนด่าเปิงนะครับนาย
แกทำอะไรมืดๆเนี่ยปุ๊ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย แกลืมตั๋วไว้ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่ได้กลับอเมริกาหรอก
อาน้องทิ้งไปเถอะครับ ผมไม่กลับอเมริกาแล้ว
แกหมายความว่าไง ไม่กลับ แกจะไม่เรียนต่องั้นเหรอ
ใช่ ผมจะไม่เรียนต่อแล้วไม่กลับแล้ว ผมจะอยู่ของผมที่นี่แหละ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น แกเป็นอะไรของแกเนี่ยปุ๊ ฮะ แกทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ผมรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว อาน้องทรยศความไว้ใจของผมอะ แต่น้องทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ ทั้งๆที่ผมรัก และก็เคารพอาน้องเหมือนพ่อคนหนึ่งอะ แต่อาน้องไม่เคยเห็นผมเป็นหลานแท้ๆของอาน้องเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับอาน้อง อาน้องทำอย่างนั้นทำไมอะ
ฉันไม่เข้าใจปุ๊ แกกำลังพูดอะไรฉันไม่เข้าใจ
ก็พูดเรื่องที่น้องทรยศผม แย่งดาวไปจากผมไงครับน้อง
ปุ๊ แกจะบ้าเหรอ แกพูดอะไรเนี่ย
อาน้องใกล้ชิดดาว ทำให้ดาวหวั่นไหว อาน้องทำดีกับดาว ซื้อของให้ดาว ถ้าทั้งหมดที่ผมพูดมามันไม่จริงอาน้องก็บอกผมมาสิครับ สิ่งที่น้องทำมันมากเกินความจำเป็นนั่นมันหมายความว่ายังไงอะ ปุ๊ ผมขอโทษนะครับน้อง ผมไว้ใจอะไรน้องไม่ได้อีกแล้ว ผมจะไม่กลับอเมริกาแล้ว ผมจะอยู่ของผมที่นี่ และแต่งงานกับดาวให้เร็วที่สุด
อะไรนะพี่ปุ๊ จะแต่งงานกับดาวเหรอ แล้วแล้วเรื่องเรียนล่ะนี่จะไม่กลับไปเรียนแล้วเหรอ นี่ แล้วนี่อาน้องยอมได้ยังไงอะคะอาน้องไม่สบายหรือเปล่าคะ
แค่ฉันไม่กลับไปเรียนเนี่ย เรียกแต่งงานกับดาว แกมีปัญหาแรกหนา
ก็นี่ดาวกับพี่ปุ๊ยังเรียนไม่จบเลยนะแล้วจะแต่งงานกันได้ยังไงเล่า โอ๊ยอาน้องคะทำไมอาน้องไม่ห้ามพี่ปุ๊เลยล่ะคะ
อาน้องเขาเข้าใจดี ว่าทำไมอ่ะ ฉันต้องรีบแต่งงานกับดาวให้เร็วที่สุด
โอ๊ยจำเป็นอะไรเล่านี่ป้อไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรที่เด็กอย่างดาวกับพี่ปูจะต้องรีบแต่งงานกันเลย
ที่ฉันจำเป็นนะนะ ก็เพราะถ้าฉันไม่ทำอย่างนี้ ฉันก็ต้องเสียดาวไปอะสิ ใช่ไหมครับ อาน้อง
ฉันผิดเองปุ๊ ฉันเผลอใจ คิดเกินเลยกับดาว ทั้งที่รู้ว่าเขาเป็นคู่หมั้นแก บางที มันอาจจะถึงเวลาแล้ว ที่ฉันจะทำอะไรเพื่อไถ่โทษ